โรงเรียนบ้านหนองสองห้อง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขตสอง ตั้งอยู่หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลนาวังหิน อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีเขตพื้นที่รับผิดชอบ สอง หมู่บ้าน ได้แก่ หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลนาวังหิน และหมู่ที่ สิบห้า ตำบลหนองเหียง อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี บริหารงานโดย นางสาวไทวันคุ้มภัย ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองสองห้อง ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวนทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด สิบสี่ คน ข้าราชการครู สิบ คน ครูอัตราจ้างงบองค์การบริหารส่วนตำบลนาวังหิน สอง คน ธุรการ หนึ่ง คน และนักการภารโรง หนึ่ง คน โรงเรียนบ้านหนองสองห้อง มีการแบ่งโครงสร้างการบริหารงานเป็น สี่ ฝ่าย ได้แก่ งานบริหารวิชาการ งานบริหารบุคคล งานบริหารงบประมาณ และงานบริหารทั่วไป ด้านวิชาการ โรงเรียนบ้านหนองสองห้อง ได้ส่งเสริมให้นักเรียนทุกคนสามารถอ่านออกเขียนได้ตามพัฒนาการของช่วงวัย มีการจัดทำคู่มือประกอบการสอนเพื่อส่งเสริมการอ่านออกเขียนได้ เช่น บัญชีคำพื้นฐานเพื่อใช้ในการฝึกอ่าน สะกดคำ มีการติดตามการอ่านเขียนเป็นรายเดือนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขตสอง และรายภาคของสำนักวิชาการและมาตรฐานการศึกษา สวก มีการปรับปรุงแก้ไขโดยการสอนซ่อมเสริมให้แก่นักเรียนที่ไม่ผ่านการประเมินเพื่อให้เป็นไปตามศักยภาพของบุคคล ด้านงบประมาณ โรงเรียนบ้านหนองสองห้องมีการวางแผนการจัดการงบประมาณ โดยการจัดทำแผนพัฒนาการศึกษา มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการ ชุมชนมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรม มีการจัดทำทะเบียนคุมแยกตามประเภท ด้านการบริหารงานบุคคล โรงเรียนบ้านหนองสองห้อง มีการวางแผนอัตรากำลัง โดยใช้ข้อมูลครูล่าสุด เพื่อวางแผนอัตรากำลังระยะ หนึ่ง ปี สาม ปี ห้า ปี ตามลำดับ มีการขอรับงบประมาณสนับสนุน ครูอัตราจ้าง จากองค์การบริหารส่วนตำบลนาวังหิน ได้รับการให้ความรู้จากบุคลากรภายนอกต่างๆ เช่น การให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันยุงลาย จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนาวังหิน และวิทยากรซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ จากสถานีตำรวจภูธรพนัสนิคม ในโครงการการศึกษาเพื่อต่อต้านยาเสพติด มีการส่งเสริมให้ครูเข้ารับการอบรมเพื่อพัฒนาตนเอง มีการสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่บุคลากรในโรงเรียนอย่างสม่ำเสมอ ด้านการบริหารทั่วไป โรงเรียนมีระบบเครือข่ายสารสนเทศ มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่ครอบคลุมทั้งโรงเรียน ที่ความเร็วอัปโหลด ห้าร้อย เมกะบิต per sec และดาวน์โหลด ห้าร้อย เมกะบิต per sec เช่นกัน มีการจัดทำข้อมูลที่เป็นปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นทั้ง ดี เอ็ม ซี บี โอ บี อี ซี แผน ดี แอล ที วี ดี แอล ไอ ที สำหรับใช้ในการจัดหา จัดทำ หรือใช้เป็นสื่อประกอบการจัดการเรียนการสอน มีการติดตั้งกล้องวงจรปิด เพื่อมุ่งเน้นในความปลอดภัยในสถานศึกษา และตัวผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการระดมทรัพยากรเพื่อเป็นทุนการศึกษา และพัฒนาโรงเรียน
ด้านที่ ห้า การดำเนินการของสถานศึกษา เพื่อพัฒนาผู้เรียนเรียนดี มีความสุข ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนมีโครงการหรือกิจกรรมที่ปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการบริหารจัดการ มีการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรมและประชาธิปไตย มีการอบรมศีลธรรมให้นักเรียนอย่างสม่ำเสมอ ครูจัดกระบวนการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อพัฒนาสมรรถนะสำคัญของผู้เรียนตามความถนัด ความสนใจด้วยการเรียนรู้อย่างมีความสุข จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต สนับสนุนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน สร้างผู้นำด้วยกระบวนการลูกเสือ เนตรนารี ส่งเสริมกิจกรรมสภานักเรียน ชุมนุม และการมีส่วนร่วมให้เกิดวิถีประชาธิปไตยในโรงเรียน มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษาแบบเรียนรวม โดยใช้แผนการจัดการศึกษาแบบเรียนรวม ให้นักเรียนได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกับนักเรียนคนอื่นๆ ในชั้นเรียน มีการพัฒนานักเรียนที่มีความสามารถพิเศษ เปิดโอกาสให้นักเรียนได้แสดงความสามารถตามความถนัดอย่างเต็มที่ ทั้งด้านภาษา วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ ศิลปะ ดนตรีและกีฬา โรงเรียนมีการปรับปรุงโครงสร้างทางกายภาพ เพื่อให้เป็นพื้นที่ปลอดภัย อบอุ่น มีความสุข เอื้อต่อการเรียนรู้ เพิ่มโอกาสและสร้างความเสมอภาคทางการศึกษา มีการพัฒนาระบบป้องกันภัยเฝ้าระวัง และดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการพัฒนาสมรรถนะครูและบุคลากรทางการศึกษาด้านภาษาอังกฤษ เทคโนโลยีดิจิทัล และทักษะอื่นที่จำเป็น ครูมีการจัดการเรียนรู้ตามหลักสูตรต้านทุจริต ดำเนินการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา โรงเรียนมีการสื่อสารและประชาสัมพันธ์ เพื่อส่งเสริมภาพลักษณ์ของโรงเรียนผ่าน เฟซบุ๊ก และวารสารของโรงเรียน มีการจัดหาเครื่องมืออุปกรณ์เทคโนโลยีที่ทันสมัยสำหรับการเรียนรู้ มีระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตเพียงพอต่อการใช้งาน มีกิจกรรมส่งเสริมและดูแลสุขภาพกาย สุขภาพจิตของผู้เรียน ส่งเสริมทักษะอาชีพและรักการทำงาน แก่ผู้เรียนอย่างยั่งยืนด้วย สเต็ม ผ่านทักษะการงานอาชีพ กิจกรรมเวรประจำวัน และการจัดทำโครงงาน